แต่ว่าถ้ามุมของของนักการเมืองสิ่งที่ทำให้คนไม่รู้ก็คือการการการต้องไม่เซ็นเซอร์ตัวเอง แม้กระทั่งในในสภาก็ตามแจมเพิ่งพูดไปเมื่อวานนี่แจมพูดเรื่องหนักๆสองวันติดพี่ช่อเมื่อวานนี้นิรโทษกรรมไม่ใครได้ฟังไหมคะวันนี้นิรโทษกรรมวันนี้ก็ตากใบตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทรมานอยู่เหมือนกันนะคะสองวัน แต่แจมจะพูดตลอดทุกครั้งเวลาแจมพูดเรื่องหนักๆนะจะบอกว่าเราต้องไม่เซ็นเซอร์ตัวเองก่อนอย่างเมื่อวานนี้นิรโทษกรรมเนี่ยนะคะเราจะสังเกตเลยว่ามันเป็นเวทีของการแสดงความจงรักภักดีเนาะ คือจนแจมงงว่านี่เรากำลังอ่านเรากำลังพิจารณารายงานอะไรอยู่ <laughs> รายงานนิรโทษกรรมหรือว่าเป็นแบบ คือเหมือนบางคนอภิปรายเหมือนประหนึ่งว่าไม่ได้อ่านรายงานของดิฉันเลย อภิปรายไปคนละเรื่องเลยแล้วแล้วก็ แสดงความจงรักภักดีกันแบบสนุกสนานกันมากกันนะคะ
ฉันทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะและอดีตทนายความสิทธิมนุษยชนค่ะ วันนี้นะคะขอมาอภิปรายร่วมอภิปรายญัตตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ตากใบที่จะสิ้นสุดหมดอายุความในคืนนี้ ท่านประธานคะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ตากใบเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยที่รัฐได้มีการใช้ความรุนแรงกับประชาชนจนนำไปสู่การบาดเจ็บและเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมาก คดีตากใบทั้งสองคดีที่มีการฟ้องรัฐอาจจะนำไปสู่การคืนความยุติธรรมให้แก่บรรดาญาติของผู้เสียชีวิตและไม่สานต่อวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลของการใช้ความรุนแรงโดยรัฐต่อประชาชนและอาจนำไปสู่เงื่อนไขในการลดความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังจะหมดอายุความลงนี้ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำถึงวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดแบบไม่มีสิ้นสุดในประเทศไทย มองย้อนไปตั้งแต่เหตุการณ์หกตุลาค่ะ และอาจจะมองยาวไปถึงคดีการเมืองอีกหลายคดีในอนาคต ภาพของประชาชนค่ะที่ถูกไพล่หลังมัดข้อมือนอนราบไปกับพื้นเนี่ย มันต่างอะไรกับเหตุการณ์หกตุลาค่ะ ภาพของประชาชนที่ถูกไพล่หลังมัดข้อมือนอนราบไปกับพื้นเนี่ยต่างอะไรกับเหตุการณ์ของคนเสื้อแดงในปีห้าสาม ภาพของประชาชนที่ถูกไพล่มือมัดข้อมือนอนราบลงไปกับพื้นนี้ต่างอะไรกับเหตุการณ์ที่กลุ่มวีโวและประชาชน สี่สิบห้า คนถูกกระทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในทนายทนายความในคดีนี้เช่นเดียวกัน จากปี หนึ่งเก้า ค่ะ มาปี สี่เจ็ด มาปี หกสาม หกสี่ มาปี ห้าสาม แล้วก็ปี หกสี่ ล่าสุดเนี่ยนะคะ วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดก็ยังคงส่งต่อแบบไม่รู้จบ ดิฉันขอมองเหตุการณ์คดีตากใบนี้ในมุมที่ว่าการหมดอายุความครั้งนี้อาจจะทำให้สังคมนี้ชาชิน กับความรุนแรงที่กระทำโดยรัฐหรือไม่ ทำให้ประชาชนรู้สึกหมดหวัง กับความรุนแรงที่กระทำโดยรัฐหรือไม่ และแน่นอนการอภิปรายในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่อย่างใดค่ะ การต่อสู้คดีของประชาชนไม่ได้เป็นการจะมาเอาคืนรัฐแต่อย่างใดดิฉันขออนุญาตยกปาฐกถาของอาจารย์ธงชัยวินิจกูลที่ได้กล่าวเอาไว้ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามาเล่าให้ทุกท่านฟัง ไปว่า ท่านอาจารย์ธงชัยบอกว่าความเจ็บปวดและความคับแค้นนั้นเป็นคนละเรื่องกันค่ะ และการก้าวข้ามความขัดแย้งโดยที่ไม่มีความยุติธรรม เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวล การเรียกหาความยุติธรรมไม่ได้นำไปสู่ความคับแค้นหรือความเจ็บปวดเสมอไปค่ะ และอาชญากรรมโดยรัฐ ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องที่องค์กรหรือรัฐต้องรับผิดชอบที่ทำให้เกิดขึ้นและไม่ว่าผู้นำในปัจจุบันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือไม่ ก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องออกมาขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นเดียวกันเพราะอาชญากรรมสาธารณะนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลแต่เป็นเรื่องที่รัฐต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเกิดในรัฐบาลนั้นหรือไม่ การก้าวข้ามความขัดแย้งจะเป็นไปด้วยความยุติธรรมได้หรือไม่อาจารย์ธงชัยบอกว่าต้องพิจารณาสามข้อค่ะ หนึ่งคือมีความสมานฉันท์เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างที่ท่านกนวีได้เสนอไปเมื่อสักครู่มีกระบวนการนำไปสู่ความสมานฉันท์เกิดขึ้นแล้วหรือยัง สอง มีการก้าวข้ามออกจากความขัดแย้ง แล้วหรือยังมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังหรือไม่รัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอย่างไรและข้อที่สามสำคัญคือว่า มีการทวงคืนความยุติธรรมหรือไม่ หากเราตอบสามข้อนี้ไม่ได้เราไม่มีวัน move on ไปจากความขัดแย้งได้ ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างที่ประเทศ ที่เมืองเมืองหนึ่งนะคะที่ไต้หวันนะคะที่มีเหตุการณ์ White Terror เมื่อหลายสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาปัจจุบันเขามีการทำ โปรเจกต์ที่เรียกว่า Transitional Injustice ค่ะ รัฐบาลของเขาต้องออกมาขอโทษประชาชนทุกปี ไม่ว่าจะเกิดในรัฐบาลของตัวเองหรือไม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังมีการพูดถึงเรื่องนี้ทุกปีในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์มีการออกมาขอโทษมีการพูดถึงความเจ็บปวดมีการพูดถึงความสูญเสีย เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาฟื้นฝอยหาตะเข็บหรือมาทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นอีกระลอกค่ะ แต่เป็นการเตือน ไปยังประชาชนทุกคนและผู้มีอำนาจทุกคนว่า มันต้อง never again หรือว่ามันจะต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก ซึ่งการที่เกิดขึ้นซ้ำอย่างที่ฉันบอกทั้งปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ห้าสาม หกสี่ เนี่ยมันทำให้เห็นว่าประเทศไทยเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้เลยการที่เราพยายามเอาสิ่งเหล่านี้เข้าใต้พรมนี่แหละค่ะมันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การปล่อยให้คดีตากใบหมดอายุความครั้งนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งกรณีที่เป็นเหมือนใบเบิกทางให้การละเมิดสิทธิชนเนี่ยยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในประเทศไทย และเที่ยงคืนวันนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐในการอำนวยความยุติธรรมให้กับผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนหากคดีหมดอายุความในคืนนี้ นอกจากจะเป็นบาดแผลในจิตใจของญาติผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแล้ว จะเป็นบาดแผลของประเทศไทยที่ตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นอย่างไม่รู้จบค่ะ ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ก็ เต็มพยายามจะบอกว่าคือพื้นที่ในสภาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ควรจะต้องปลอดภัยที่สุดแจมไป เสวนาวงที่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 ต่างประเทศบ่อยมากแล้วก็จะได้รับ feedback มาตลอดว่า ประเทศเราคือแบบ แม้กระทั่งในสภามันยังไม่เป็น safe zone เลยด้วยซ้ำสสยังต้องกังวลว่าพูดอะไรไปแล้วเดี๋ยวจะโดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไหม หรือว่าจะโดนฟ้องคดีไหมอะไรเงี้ยนะคะเหมือนเขาก็แนะนำมาว่าคุณต้องทำให้สภาเป็นพื้นที่ที่พูดได้ทุกเรื่องก่อน ถ้าในสภาเรายังไม่สามารถที่จะ พูดเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆได้เนี่ยพื้นที่ข้างนอกไม่มีอะไรเหลือให้ประชาชนต้องได้พูดกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแจมว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญของนักการเมืองที่แจมก็ได้ ให้สัมภาษณ์ไปหลายที่มากว่าแจมอยากจะแบบพูดไปถึงนักการเมืองหลายๆคนนะที่เป็น รุ่นพี่รุ่นน้องในต่างพรรคหรืออะไรก็ตามว่า เราเราเราต้องไม่ลืมว่าบทบาทหน้าที่ของของผู้แทนราษฎรเนี่ยคือเราจะต้องทำยังไงให้เราสามารถพูดในสิ่งที่ข้างนอกอ่ะเขาพูดไม่ได้ในสภาด้วย ถ้าแม้กระทั่งแบบการผ่านรายงานแค่เป็นรายงานศึกษาแนวทางนิรโทษกรรมอย่าง ที่มันแบบไม่เบาบางมากๆแล้วเนี่ย เรายังเซ็นเซอร์ตัวเองขนาดนี้เนี่ยแจมก็ไม่รู้ว่าเราจะมาเป็นสสกันทำไม แม้กระทั่งผ่านรายงานยังผ่านยากลำบากขนาดนี้แล้วร่างกฎหมายมันจะเป็นมันจะขนาดไหนเนี่ยนะคะแล้วก็ การเป็นนักการเมืองในสภาเราไม่ได้แค่ represent คนแค่แบบกลุ่มเดียวเราไม่ได้ทำงานแค่เพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราต้องทำงานให้กับคนทุกกลุ่มไม่ว่าเขาจะเป็น voter เราหรือไม่ใช่ voter เราเราก็ควรจะต้องมีมุมมองมีเลนในอีกเลนนั้นๆด้วยนั่นคือหน้าที่ของนักการเมืองเพื่อให้อะไรเพื่อแบบให้เราไม่ลืมเหตุการณ์เหมือนอย่างวันนี้ญัตติของเรื่องตากใบเองเนี่ยตอนแรกก็มีปัญหานะคะเพราะว่าที่เห็นเราอภิปรายกันเนี่ยจริงๆเราไม่รู้ว่าจะว่าจะได้อภิปรายด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันมีมันมีความพยายามที่ที่จะไม่ให้พูดเรื่องนี้ในสภาด้วยนะคะอันนี้แบบพูดไปเลย
ก็พูดไปเลยว่าเมื่อวานนี้เพื่อไทยเขาตกลงแล้วว่าเขาจะคว่ำแต่วันนี้เปลี่ยนแปลงกระทันหัน
<laughs> พูดตรงๆกันได้ใช่ไหมคะ <laughs> ก็นั่นแหละคือคือ เขาคือแต่โมเซ่รู้สึกว่าโหแค่ในสภาแม่งยังไม่ให้พูดแล้ว แล้วคนข้างนอกจะเหลืออะไรนึกออกไหมคะ แล้วพออยู่ดีๆก็โอเคญัตติก็เกิดการเจรจากันจนสุดท้ายเขาให้เราอ่าเปิดญัตติได้แล้วก็ให้อภิปรายได้แจมก็รู้ตรงนั้นเลยนะแจมใช้เวลาในการเตรียมเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีมั้งคะในการที่จะอภิปรายแต่ด้วยความที่เราอยู่กับประเด็นนี้มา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 โดยตลอดอยู่แล้วเราก็พูดได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบแต่แต่เราก็เลยพูดไปในมุมนี้แหละว่าเอออยากให้สภาเป็นพื้นที่ที่มันสามารถ พูดได้อะเพื่อไม่ให้คนข้างนอกรู้สึก หรือว่าประชาชนรู้สึกว่ามันไม่มีพื้นที่ให้กับเขาอีกแล้วนะคะ แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของว่าทำยังไงให้มันไม่ลืมแจมเองก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบถึงขั้นว่าจะต้อง suffer ตัวเองจนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะตอนที่แจมทำงานศูนย์ทนายความแรกๆอ่ะต้องบอกเลยว่า แจมเนี่ยอินมากพี่ช่ออินจนถึงขั้นว่าแบบนอนร้องไห้อ่ะ นอนร้องไห้ก็คือนอนร้องไห้แล้วแบบโอ้แล้วแบบ สภาพจิตใจแย่มากกินข้าวไม่ลงนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วทนายแอนเนี่ยพูดบ่อยมากทนายแอนเนี่ยพี่แอนศูนย์ทนายความเนี่ยแกเคยทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อน ซึ่งแกบอกว่าสิ่งที่เราเจออยู่ว่าแจม สามจังหวัดเขาเจอมาเป็นหลายสิบปีแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราถ้าแจมยังเป็นแบบเนี้ย แจมจะไม่สามารถยืนยืนระยะในการทำงานได้นาน ถ้าแจมอยากทำงานได้นานขึ้นช่วยคนได้มากขึ้นเราต้องดูแลสภาพจิตใจตัวเองด้วย พอมาเป็นสสก็เลยรู้สึกเหมือนมี มีเกราะป้องกันอันนึงเนาะว่าทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเรา อยากจะทำงานยืนระยะได้นานเราก็ต้องรักษาสภาพจิตใจตัวเองด้วยคือเรา empathy เรารู้สึกร่วมกับทุกๆเรื่องได้แต่เราต้องสามารถ switch back กลับมา เป็นตัวเรารักษาจิตใจเราเองแล้วไปต่อข้างหน้าได้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้ advocacy หรือว่าพูดเรื่องนี้ได้ในระยะที่มันนานขึ้นนะคะ ก็ขออีกนิดสุดท้ายก็คือว่าอย่างแจมเองเนี่ย พอมาเป็นสสเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งปีกว่าๆก็จะระยะเวลาใกล้ๆกับที่อานนท์นำพาก็ประมาณหนึ่งปีเหมือนกัน รถแจมจะมีสติกเกอร์อานนท์นำพาติดอยู่ อย่างน้อยๆคือเห็นหน้าทุกวันอะ ห้องทำงานสสจะมีสติกเกอร์อานนท์นำพาติดอยู่ที่หน้าห้องทำงานสสหรือแม้กระทั่ง มือถือแจมจะมี อานนท์นำพาติดอยู่เหมือนกัน <laughs> เหมือนเป็นหนึ่งที่รู้สึกว่า อย่างน้อยๆเราเรา remind ตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยเพื่อนเรายังอยู่หรือว่าพี่เรายังอยู่ในในเรือนจำแล้วก็ อย่างเหตุการณ์ตากใบหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถ remind ตัวเองได้แล้วก็ทำงาน ต่อไปได้ยืนระยะได้ก็อยากให้ทุกคนคือว่าเหตุการณ์ตากใบเราก็ยังคงจะต้องพูดถึงกันอีกไม่ใช่แค่วันนี้แน่นอนนะคะเราต้องไปกันต่อเราจะไปกันต่อยังไงให้เราสามารถยืนระยะได้อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายดูแลสุขภาพจิตใจ แล้วก็เอมพัตตีไปด้วยได้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ